สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องนักกล้ามสายป่านะครับ ก็มื้อนี้นะครับ อยู่กับลูกชายผมเองครับ น้องแทนคุณนะครับ แทนคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ เห็นไหม สวัสดีครับก่อน กำลังเป็นตาซังครับ กำลังดื้อครับ เพิ่งหัดย่างครับ นี่ครับ กำลังใจของนักกล้ามสายป่านะครับ กำลังใจสำคัญเลยครับ ก็คือลูกชายแล้วก็ครอบครัวนะครับ ก็คือปกติผมก็บ่ค่อยมีเวลาให้ลูกเท่าใดครับ เพราะว่าผมต้องออกไปเฮ็ดงานข้างนอกนะครับ ไปเฮ็ดงานเป็นเทรนเนอร์ แล้วก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นอีกแหน่ ก็มีเวลาให้ลูกมื้อละบ่หลายนะครับ ก็ถ้ามีเวลาว่างจากเฮ็ดงาน ผมก็สิเข้ามาเล่นกับลูกนะครับ มาเติมกำลังใจนะครับ ให้มีแฮงสู้ต่อไปนะครับ ก็จั่งใดก็ต้องสู้เพื่อลูกแหละครับ เพราะว่าเขายังน้อยอยู่นะครับ ก็อยากให้เขาใหญ่ขึ้นมา ให้เขาได้แบบสบาย มีกินมีใช้ บ่ให้อดให้อยากนะครับ เราก็ต้องสู้เพื่อลูกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ที่จริงก็หลับแล้วนะครับ ผมปลุกขึ้นมาครับ ว่าอยากถ่ายวิดีโอ บ่ได้ถ่าย ว่าสิถ่ายหลายมื้อแล้วบ่ได้ถ่ายจักเทื่อ ก็เลยให้แม่เขาปลุกให้นะครับ เบิ่งหน้าตายังสะลึมสะลืออยู่เลยครับ ง่วงนอนไหม ง่วงนอนไหมครับ อ๋อ ไม่ง่วงเหรอ โอ้ ง่วงอยู่ ง่วงอยู่ ง่วงไหม เดี๋ยวจักหน่อยก็ให้สิให้แม่เขาเอานอนนะครับ เพราะว่าได้เวลานอนแล้วครับ ก็จั่งใด เป็นกำลังใจให้นักกล้ามสายป่านะครับ ว่าในการแข่งขันใกล้สิถึงนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ แล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับ ตามสไตล์นักกล้ามสายป่านะครับ ก็มื้อนี้มาเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งนะครับ ว่ากำลังใจของผมมาจากหม่องใดแน่นะครับ ก็กำลังใจแรกก็คือลูกชายแล้วก็ครอบครัวนะครับ แล้วก็อีกกำลังใจหนึ่งก็คือกำลังใจจากพี่ๆน้องๆที่ส่งมาให้ผมนะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ในช่องทางต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ครับ ก็สิพยายามเฮ็ดปรับปรุงหรือว่าพัฒนาฝีมือเจ้าของนะครับ ก็อยากลองเบิ่งครับ อยากเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิยากคือการเล่นกล้ามบ่ เอ้า ง่วงนอนแล้ว มัมมัมไหม มัมมัมไหม มัมมัมครับ ก็นี่ครับ คือแทนคุณก็สิบ่ค่อยงอแงเท่าใดนะครับ ก็สิมีแค่ตอนหิวนมนะครับ ก็สิงอแงจักหน่อย แต่ว่าเขาค่อนข้างสิเป็นคน เป็นเด็กอารมณ์ดีนะครับ ยิ้มหมดมื้อ ยิ้มหมดเว็น ดู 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 เอ้ เอ้ เย่ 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 บายบายให้กล้องหน่อย เร็ว บายบายให้กล้องหน่อย เดี๋ยวพ่อจะปิดจบคลิปแล้ว เร็ว ดู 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 จ้ะ จ้ะ ไป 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 ก็นี่แหละครับ ลูกชายครับ ลูกชายครับ ลูกชายคนแรกของผม เออ บายบาย ฮู้จักความนะครับ บ่ค่อยงอแงนะครับ ก็พยายามสู้เพื่อลูกนะครับ สู้เพื่อน้องแทนคุณนี่แหละครับ เอา พอแล้ว พอแล้ว ดู ดู พ่อจะปิดคลิปแล้ว ก็จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องนักกล้ามสายป่านะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ ก็เดี๋ยวมื้อหลังผมสิเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับอิหยังก็ จั่งใดก็ฝากรบกวนติดตามนำนะครับ ก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิขอตัวนะครับ เดี๋ยวเอาแทนคุณนอนครับ ก็เดี๋ยวจักหน่อยให้แม่เขามาเอานอนนะครับ ก็จั่งใดมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ